คุณทองใบนี่เคยไปเขาเรียกว่าอะไรนะมีเห็นประวัติอะไรเยอะแยะที่มาที่ไปยังไงครับ
ครั้งแรกก็ไปโฆษณาเบียร์ช้าง
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โฆษณาเบียร์ช้าง ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
แล้วต่อมาล่ะครับ
ต่อมาก็อยู่อย่างนี้แหละ
เคยได้แสดงหนังไหมทองใบตัวนี้
ก็เล่น
ฮะ เรื่องอะไรครับ
เรื่องแรกสุริโยไท
สุริโยไท คุณทองใบเนี่ย
ใช่
แสดงว่ามีหลายเรื่องมีกี่เรื่องที่ได้แสดงหนัง
ก็แสดงหนังก็เหมือนทำเล่นแหละเนาะจะไม่เชื่ออะไร
ก็ถือว่าได้เข้าฉากภาพยนตร์
เข้า ก้าเดียวมันก็40 บาท
เอาบุญร้อยไง
คุณภาพไม่ต้องโชว์ สาธุ
สาธุค่ะ
พระหูครูปกรรม พระหมอเฒ่าหมอหลวง
หมอเฒ่าหมอหลวง
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
ลูกหลานมาทำบุญกับพญา
ทัพทัน
แล้ว
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
สิ่งใดที่ไม่ดี
สิ่งใดที่ไม่ดี
ให้พญาทัพทัน
ให้พญาทัพทัน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ไปทิ้งในป่าในดง
ไปทิ้งในป่าในดง
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ลูกมีอายุมั่นขวัญยืน
ลูกมีอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ลูกมีเดินทางด้วยความปลอดภัย
ลูกเดินทางด้วยความปลอดภัย
สาธุ ก็จับทีละชิ้น รับ ทำไมอร่อยจะดีเลย
<laughs> ช่วงนี้ FC มาเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะ
โอเคถ่ายรูปเลย
สาธุสาธุกันแล้ว
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
สิ่งใดที่
ไปทิ้งในป่าในดง
ขอให้ลูกมีอยู่ดีมีสุข
ขอให้ลูกอยู่ดีมีสุข
ขอให้ลูกมีอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ลูกมีอายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
สาธุ
มีลีลาด้วยอ่ะ เล่นตัว
รับแล้ว
เป็นพระเอกนะไม่ได้พระเอกครับ
ผมยังเคี้ยวยังไม่กลืนผมก็ยังไม่รับ รับเร็ว
ชอบกินอ้อยม
ธุ
พระหูครูปกรรม
พระหูรูปกรรม
พระหมอเฒ่าหมอหลวง
พระหมอเฒ่าหมอหลวง
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพพันแล้ว
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
สิ่งใดที่ไม่ดี
สิ่งใดที่ไม่ดี ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
สาธุ
เฮ้ไม่ต้องระแวงมาแล้ว
ตู้เว้นกล้วยโคทาลูกตู้โครับ
เดี๋ยว รับแล้ว
เขาจะให้หรอวะ รับชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
ครับ
พระหมอเฒ่าหมอหลวง
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพพันแล้ว
ลูกหลาน
มาทำบุญ
มาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
สิ่งใดที่ไม่ดี
สิ่งใดที่ไม่ดี
ให้พญาทัพทัน
ให้พญาทัพทัน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ไปทิ้งในป่าในดง
ไปทิ้งในป่าในดง
ขอให้ลูกอยู่ดีมีสุข
ขอให้ลูกอยู่ดีมีสุข
สาธุ
สาธุ
ให้เลย
สาธุสาธุ ทองใบเอ้ย ทองใบ เอาลูก หยิบเอาเองได้ไหมหยิบเอาเองเอาหยิบเอาเองโอ้ ต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหม กินเยอะจัง ฮะอร่อย เอาละเอาขอบคุณมาก อ๋อ เขาไม่งอแงเลย อร่อยไหมทองใบ อร่อย ต่อมาอย่าน้อยใจ น้อยใจอีก พอยัง <laughs> ยัง อ๋อ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่างนี้ เนาะ อร่อย อุ๊บ <laughs> เอาเหลืออย่างหนึ่งยังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ยไอ้
มา โอเคโยนดึงอุ๊บ <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว
อ๋อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ถอยไป ถอย
ไม่เป็นไร
ถอย
อยู่ที่ไหนครับ
เป็นคนอุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์มาถึงนี่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้รู้แล้วเป็นไงบ้างมาเที่ยวแล้ว
มาเที่ยวแล้วก็ <chuckles>
ดีไหม
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆค่ะตอนเด็กมาตั้งแต่เด็กมากับคุณพ่อ
อ๋อนี่เขายังทำไม่เสร็จเลย
อ๋อ
เขายังจะสร้างขึ้นอีกเยอะ
ก็เลยอ๋อค่ะ
แล้วมากันกี่คนครับ
ตอนมา3คนค่ะ
อือฮึ
3คน
3 คน
ใช่ค่ะ
มีอะไรจะฝากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไหมชวนก็ได้
ก็ใครที่มาสุรินทร์น่ะค่ะอยากให้ลองมาเที่ยวที่ศูนย์ช้าง
อือฮึ
หมู่บ้านช้างตากลางที่นี่ค่ะเพราะจะมีช้างเยอะแยะเลยมีทั้งแบบ
อืม
แสดงการแสดงช้างแล้วก็จะมีนั่งช้างอะค่ะ
อืม
นั่งช้างแบบเขาจะพาแบบ รอบที่เขาพาไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เคยนั่งช้างหรือยังครับ
เคยแล้วค่ะแต่ว่าเป็นที่ ลำปาง
มาที่นี่ยังไม่เคยใช่ไหม
<chuckles> ยังไม่เคย
ช้างกับลำปางกับสุรินทร์เหมือนกันไหม
ถามว่าเหมือนกันไหม ก็คล้ายๆอะค่ะ
คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะความรู้สึกก็ ต่างกันเหมือนกันค่ะเพราะตอนนั้นยังเด็กอันนี้มาเป็นผู้ใหญ่ก็เลย <chuckles> อีกความรู้สึกหนึ่ง
อ๋อ อืม
ค่ะ
แล้วมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขไหมที่ เรื่องของ
จะมี
แหล่งท่องเที่ยวที่นี่
จะมีก็ น่าจะเป็นเรื่องที่จอดรถอย่างเดียว
ที่จอดรถไม่เพียงพอใช่ไหม
เพียงพอค่ะแต่ว่าบางทีทางมันยังแบบ
ขรุขระอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเป็นแค่ตรงนั้นเลย
อ๋อ ทางยังขรุขระอยู่อยากให้ปรับปรุงเรื่องของ
ทางเข้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีเวลาเข้ารถเขาจะจอดอย่างงี้กันแล้วคนเขาก็จะเดินแบบ
ทางเข้าใช่ไหม อืม
เขาเรียกไงคะมันจะเดินผ่านแล้วบางทีก็ไม่ได้สนใจรถก็มีอะไรเงี้ยค่ะแล้วรถมันก็เลยติดข้างในมา
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
อืม โอเคครับคุณตา
ทองใบก็อายุ47ปี
47 ปี ทำไมถึงตั้งชื่อทองใบ
ก็เขาชอบตัวนั้น
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเราจะเรียกเลยไม่ใช่ เราเวลาเราจะทำควานสุขวน เรียกขวัญช้างเราต้องมี ต้นอ้อยต้นหญ้าต้นสับปะรดแล้วแต่ของกินเขาเราเขียนชื่อปักเลย
อ๋อ
ถ้าเขากินตัวไหนเราก็เรียกตัวนั้นสิ
อ๋อเป็นเลยเป็นที่มาใช่ไหมครับ
เขา ก็ถ้าเขากิน ถูกชื่อทองใบก็เรียกชื่อทองใบสิ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าอยากเรียกอย่างนั้นอยากเรียกอย่างนี้มันไม่ใช่สิ
ต้อง
เขาเลือกชื่อเขาเองอ่ะ
ครับ
ให้เขาเลือกเอาเอง
ให้เลือกชื่อเอาเองใช่ไหม
ให้เขาหากินเอาเองเขากินชื่ออะไรเราก็เรียกชื่อนั้นน่ะ
อ๋อ
เป็นการสุ่มแล้วให้เขาตั้งชื่อเองว่างั้นเหรอเราเขียนให้
เขาจับเอง
เขาจับเองว่าจะชื่ออะไรชอบชื่ออะไร
ใช่
ทีนี้ แล้ว ก่อนที่เขามาแล้วก็ขอ คำกล่าวเนี่ย ทำไมต้องกล่าวคำ
แบบไหน
แบบที่ผมขอเมื่อกี้พากล่าวคำ
เราทำบุญเราไปหาพระเราขอพรไหม
ขอ
นี่เราทำบุญกับช้างเราก็ขอพรกับช้างสิคือช้างเขาไม่รู้แต่ว่าพระหูครูปกรรมเขารู้รับรู้ ถ้างั้นเวลาเส้นไหว้แต่งงานลูกเต้าเนี่ยจะไปเส้นไหว้ทำไมพระครูปกรรม
อ๋อ
ถ้าไม่เส้นไหว้
เราก็ต้องเส้นไหว้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถ้าไม่เส้นไหว้เดี๋ยวมีเรื่องอ่ะ
เป็นการทำบุญให้ด้วย
ใช่ถ้าไม่เส้นไหว้ก็เดี๋ยวก็มีงานให้ทำสิ
อายุ70 กว่าปี อ่ะเอาแค่นี้ก่อน